หลายคนคิดว่า ถ้าเราขับถ่ายได้ทุกวัน ไม่ปวดท้อง ไม่ถ่ายเป็นเลือด แปลว่าลำไส้ใหญ่ยังแข็งแรง แต่ความจริงกลับไม่ง่ายแบบนั้นเลย เพราะโพลิปในลำไส้ใหญ่สามารถซ่อนอยู่ในร่างกายได้เป็นปีๆ โดยไม่แสดงอาการใดๆ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ โพลิปเล็กๆ เหล่านี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยที่เราไม่รู้ตัว ในประเทศไทยจำนวนผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในคนอายุเกิน 50 ปี แต่กลับมีคนเพียงไม่กี่คนที่รู้วิธีป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ หนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือ อาหาร เพราะสิ่งที่เรากินทุกวันอาจเป็นได้ทั้งเกราะป้องกัน หรือเชื้อเพลิงที่ทำให้โพลิปเติบโต คุณอาจจะประหลาดใจเมื่อรู้ว่า ผักพื้นบ้านง่ายๆ อย่างบรอกโคลี คะน้า หรือกะหล่ำปลี สามารถช่วยลดความเสี่ยงโพลิปได้จริง ขณะเดียวกัน น้ำอัดลม เนื้อแปรรูป หรือของทอดกรอบๆที่เราคุ้นเคย กลับเป็นตัวเร่งที่ผลักเราเข้าใกล้มะเร็งทีละนิด คำถามคือ แล้วเราควรกินอะไรเพื่อป้องกัน และควรหลีกเลี่ยงอะไรเพื่อไม่ให้โพลิปกลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
สวัสดีครับ ผมเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินอาหาร และทำงานเกี่ยวกับการตรวจลำไส้ใหญ่มานานกว่า 20 ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมได้พบผู้ป่วยจำนวนมากที่เข้ามาตรวจด้วยเหตุผลเล็กน้อย เช่น ท้องอืด ถ่ายไม่สม่ำเสมอ หรือเพียงแค่มาตรวจสุขภาพประจำปี แต่สิ่งที่ค้นพบกลับกลายเป็นโพลิปในลำไส้ใหญ่ที่ซ่อนอยู่ โดยไม่มีอาการใด ๆ เลย โพลิปเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่มีอันตรายในตอนแรก แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ มันสามารถค่อยๆ เปลี่ยนแปลง และพัฒนาเป็นมะเร็งได้ โดยที่ผู้ป่วยไม่ทันรู้ตัว หลายคนยังเชื่อผิดๆว่า ถ้าไม่มีอาการก็ไม่จำเป็นต้องตรวจ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่เสี่ยงอย่างยิ่ง เพราะเมื่อโพลิปเปลี่ยนเป็นมะเร็ง การรักษาจะซับซ้อนและใช้เวลามากขึ้นหลายเท่า สิ่งหนึ่งที่อยากเน้นย้ำคือ เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ ไม่ใช่ด้วยการพึ่งพายาราคาแพง หรืออาหารเสริม แต่ด้วยสิ่งง่ายๆที่อยู่ในชีวิตประจำวัน นั่นคืออาหารที่เรากิน งานวิจัยจำนวนมากยืนยันแล้วว่า การเลือกอาหารที่ถูกต้องสามารถลดการอักเสบ ปกป้องเยื่อบุลำไส้ และชะลอการก่อตัวของโพลิปได้ ในทางกลับกัน หากยังคงกินอาหารทอด อาหารแปรรูป น้ำตาลสูง โพลิปก็มีโอกาสเติบโตเร็วขึ้น ผมอยากบอกผู้ฟังทุกคนว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว และคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบสุดโต่ง เพียงแค่เรียนรู้วิธีเลือกสิ่งที่ควรกิน และสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง คุณก็สามารถปกป้องลำไส้ใหญ่ และลดโอกาสเกิดมะเร็งได้จริง ๆ
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีชายวัย 55 ปีคนหนึ่ง เขามาพบแพทย์ เพียงเพราะรู้สึกท้องอืดเล็กน้อย หลังอาหาร ไม่มีอาการปวดท้องรุนแรง ไม่ถ่ายเป็นเลือด และยังคิดว่าตัวเองแข็งแรงดี ระหว่างการตรวจสุขภาพตามปกติ แพทย์ได้แนะนำให้ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ และผลที่ออกมาทำให้เขาตกใจ เพราะพบว่ามีโพลิปในลำไส้ใหญ่หลายก้อนกำลังเติบโตอย่างเงียบ
เคสนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันพบเจออยู่บ่อยครั้ง ผู้ป่วยจำนวนมากมักจะคิดว่า ถ้าไม่มีอาการแสดงออกมา ก็หมายความว่ายังปลอดภัย แต่ความจริงคือ โพลิปสามารถพัฒนาในร่างกายเป็นปีๆ โดยไม่มีสัญญาณเตือน และเมื่อถึงเวลาที่เริ่มมีอาการเช่น ถ่ายเป็นเลือด น้ำหนักลด หรืออ่อนเพลียเรื้อรัง มักจะสายเกินไป เพราะโพลิปบางก้อนอาจเปลี่ยนเป็นมะเร็งแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ผู้ป่วยเหล่านี้ไม่เคยได้รับคำแนะนำอย่างจริงจังเกี่ยวกับการป้องกัน ทั้งๆที่วิธีง่ายที่สุดในการลดความเสี่ยง คือการเลือกอาหารที่เหมาะสม และการเข้ารับการตรวจส่องกล้องตามกำหนด
เรื่องราวของชายคนนี้ คือคำเตือนสำหรับทุกคน ว่าการรอให้มีอาการก่อนถึงจะตรวจ อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการป้องกันโรคร้ายแรงไปตลอดชีวิต หลายคนอาจเชื่อว่าถ้าขับถ่ายได้ทุกวัน ไม่ปวดท้อง ไม่ถ่ายเป็นเลือด แปลว่าลำไส้ใหญ่ยังแข็งแรง แต่ความจริงไม่ง่ายอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะโพลิปก้อนเนื้อเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในเยื่อบุลำไส้ สามารถเติบโตอย่างเงียบๆ โดยไม่มีอาการใด ๆ ทั้งสิ้น มันเหมือนระเบิดเวลาที่เราไม่รู้ว่ากำลังเดินอยู่ ทุกวันที่ผ่านไปคือความเสี่ยงที่ค่อยๆสะสม และวันหนึ่งมันอาจกลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ยากจะรักษา
โพลิปแบ่งออกได้หลายชนิด ส่วนใหญ่เป็นชนิดไม่ร้ายแรง แต่ชนิดที่เรากังวลมากที่สุดคือ Adenomatous polyp เพราะมันมีโอกาสสูงที่จะพัฒนาเป็นมะเร็ง สิ่งที่ทำให้โรคนี้อันตรายคือ มันแทบจะไม่ส่งสัญญาณใด ๆ ในระยะเริ่มต้น คนไข้ส่วนมากยังคงใช้ชีวิตปกติ กินได้ นอนได้ ขับถ่ายได้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเตือนว่าโพลิปกำลังเติบโตอยู่ในร่างกาย ความเงียบนี้คือกับดักที่อันตรายที่สุด
แล้วใครคือกลุ่มเสี่ยง งานวิจัยทั้งในไทยและต่างประเทศ ยืนยันตรงกันว่า คนอายุเกิน 50 ปี คือกลุ่มที่ต้องระวังมากที่สุด ยิ่งถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า แต่ไม่ใช่แค่เรื่องอายุเท่านั้น พฤติกรรมที่เราทำทุกวันก็เป็นตัวเร่ง เช่น การกินเนื้อแดงหรือเนื้อแปรรูปบ่อยๆ ดื่มน้ำอัดลม กินของทอดมันๆ ไม่ออกกำลังกาย หรือแม้แต่การนั่งทำงานนานๆ โดยไม่ขยับตัว ล้วนเป็นเชื้อเพลิงที่ผลักโพลิปให้โตเร็วขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว คุณยังคิดว่าตัวเองปลอดภัยจริง ๆ หรือ
ฉันเคยมีคนไข้ที่มาพบเพียงเพราะรู้สึกเหนื่อยง่าย ตรวจเลือดพบว่าเป็นโลหิตจาง พอส่องกล้องก็เจอโพลิปหลายก้อน ที่กำลังมีเลือดออกเรื้อรัง โดยเจ้าตัวไม่เคยรู้มาก่อน อีกเคสหนึ่งเป็นผู้หญิงวัย 60 ที่ท้องผูกบ่อย ตรวจพบโพลิปขนาดใหญ่ขวางทางเดินอาหาร นี่คือหลักฐานว่าถ้าเรารอจนมีอาการ ถึงตอนนั้นอาจสายเกินไป จุดที่อยากเน้นคือ โพลิปสามารถถูกตัดออกได้ง่ายๆ ในระยะแรกด้วยการส่องกล้อง การป้องกันไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องเริ่มตั้งแต่ก่อนจะมีปัญหา
เรื่องราวเหล่านี้คือสัญญาณเตือนสำหรับทุกคน อย่าหลงเชื่อว่าการไม่มีอาการหมายความว่าปลอดภัย ความเงียบของโพลิปคือสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวที่สุด และในขณะที่เรายังใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันอาจกำลังเปลี่ยนสภาพอย่างช้าๆ การตัดสินใจตรวจและใส่ใจตั้งแต่วันนี้ อาจเป็นเส้นแบ่งระหว่างการมีชีวิตที่แข็งแรง กับการเผชิญโรคร้ายที่ไม่มีใครอยากเจอ คุณพร้อมจะเลือกเส้นทางไหน หลายคนอาจคิดว่าโพลิปเป็นเรื่องของพันธุกรรมหรืออายุ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่เรากินทุกวันคือปัจจัยที่ทรงพลังที่สุด อาหารสามารถทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแรง หรือกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้โพลิปโตเร็วขึ้น โดยไม่รู้ตัว คำถามคือ จานข้าวที่อยู่ตรงหน้าคุณวันนี้กำลังช่วยปกป้อง หรือกำลังทำร้ายลำไส้ใหญ่ของคุณกันแน่
ในทางวิทยาศาสตร์ เราพบว่าการกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง ไขมันอิ่มตัวมาก และเนื้อแปรรูปบ่อยๆ จะทำให้เยื่อบุลำไส้ เกิดการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบนี้เหมือนกับไฟเล็กๆ ที่ค่อยๆ เผาผลาญเนื้อเยื่อจนเสียสมดุล และเมื่อเซลล์ถูกกระตุ้นซ้ำๆให้ซ่อมแซม โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดในการแบ่งตัวก็เพิ่มขึ้น กลายเป็นโพลิปในที่สุด นอกจากนี้ ภาวะดื้อต่ออินซูลิน จากการกินหวานจัดยังเป็นตัวเร่งสำคัญ เพราะอินซูลินสูงเรื้อรังจะกระตุ้นการเจริญของเนื้อเยื่อ รวมทั้งเนื้อเยื่อในลำไส้ใหญ่ด้วย
แต่เรื่องน่าทึ่งก็คือ ธรรมชาติได้มอบกุญแจป้องกันเอาไว้แล้ว นั่นคืออาหารที่อุดมด้วยไฟเบอร์ และผักผลไม้สดๆ โดยเฉพาะกลุ่มผักตระกูลกะหล่ำ เช่น บรอกโคลีกะหล่ำปลี หรือคะน้า
พืชเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้น แต่ยังปล่อยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยซ่อมแซม DNA ของเซลล์ ป้องกันไม่ให้กลายพันธุ์เป็นโพลิป หลายงานวิจัยยืนยันว่า ผู้ที่กินผักตระกูลกะหล่ำเป็นประจำ มีความเสี่ยงเกิดโพลิปต่ำกว่าคนที่กินน้อย หรือแทบไม่แตะเลย คุณอาจไม่ต้องซื้ออาหารเสริมราคาแพง เพียงแค่เริ่มจากผักพื้นบ้านที่มีอยู่รอบตัว
ฉันอยากเล่าถึงคนไข้รายหนึ่งที่มีโพลิปเล็กๆ ในการส่องกล้องครั้งแรก หลังจากนั้นเธอตั้งใจปรับอาหาร กินผักตระกูลกะหล่ำและธัญพืชเต็มเมล็ดทุกวัน ลดน้ำตาลและเนื้อแปรรูปอย่างจริงจัง เมื่อกลับมาตรวจอีกครั้งหลัง2 ปี ลำไส้ของเธอสะอาด ไม่มีโพลิปใหม่เกิดขึ้นเลย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า อาหารไม่ใช่แค่พลังงาน แต่มันสามารถเปลี่ยนเส้นทางสุขภาพในระยะยาวได้ ถ้าเลือกผิด โพลิปก็เติบโต ถ้าเลือกถูก มันก็ถูกหยุดตั้งแต่ต้นทาง
ดังนั้นสิ่งที่เรากินทุกมื้อไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือการลงทุนกับสุขภาพในอนาคต จานอาหารวันนี้สามารถกลายเป็นเกราะป้องกัน หรือเป็นบันไดพาเราไปสู่มะเร็งโดยไม่รู้ตัว คุณจะเลือกปล่อยให้ความเคยชินนำทาง หรือคุณจะเป็นคนควบคุมเส้นทางของตัวเอง เวลาพูดถึงโพลิปในลำไส้ใหญ่ หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องของการย่อยอาหารเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วมันส่งผลลึกไปถึงร่างกายทั้งระบบ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อและพลังงานในชีวิตประจำวัน คุณอาจไม่รู้เลยว่า ความเหนื่อยล้าที่เพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อที่อ่อนแรงลง หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวที่ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเดิม อาจมีรากเหง้ามาจากโพลิปที่ซ่อนอยู่ในลำไส้ใหญ่ของคุณเอง
เหตุผลเพราะโพลิปบางก้อนมีเลือดออกเล็กๆเรื้อรัง ทำให้ร่างกายสูญเสียธาตุเหล็กอย่างช้าๆ คนไข้จำนวนมากไม่ได้ถ่ายเป็นเลือดชัดเจน แต่กลับมีภาวะโลหิตจางแบบไม่รู้ตัว โลหิตจางทำให้การลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อลดลง ผลคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงง่าย เหนื่อยเร็ว แม้แค่เดินขึ้นบันไดก็หอบจนต้องหยุดพัก เคสแบบนี้ฉันเจอบ่อยมาก และเกือบทั้งหมดไม่คิดเลยว่าต้นตอคือโพลิปในลำไส้
ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อร่างกายมีการอักเสบเรื้อรังจากโพลิป ระบบภูมิคุ้มกันก็จะถูกกระตุ้นตลอดเวลา การอักเสบนี้เหมือนแรงกดดันที่บั่นทอนพลังงานทำให้คุณรู้สึกเพลียแม้ได้นอนครบ 8 ชั่วโมง และเมื่อความเหนื่อยล้าสะสม กล้ามเนื้อก็ไม่ถูกใช้งานเพียงพอ ส่งผลให้เสื่อมเร็วขึ้น คุณเห็นไหมคะ เพียงก้อนเนื้อเล็กๆ ในลำไส้ สามารถกระทบถึงทั้งร่างกายได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ฉันนึกถึงผู้ชายวัย 58 ปี เขาเคยแข็งแรง ชอบออกกำลังกาย แต่ช่วงหนึ่งเริ่มบ่นว่าแรงตก หายใจสั้นๆ พอไปตรวจสุขภาพ พบว่ามีโพลิปที่ทำให้เสียเลือดทีละน้อยตลอดเวลา
หลังจากตัดออกและปรับอาหาร อาการก็หายไป กลับมามีพลังเหมือนเดิม กรณีนี้ย้ำให้เห็นว่า ถ้าละเลย โพลิปจะค่อยๆ ดึงพลังชีวิตออกไป โดยที่เราไม่รู้สึกตัว แต่ถ้าใส่ใจ ร่างกายสามารถฟื้นกลับมาได้อย่างน่าทึ่ง
นี่คือสิ่งที่เราไม่ควรมองข้าม โพลิปไม่ได้ทำร้ายแค่ลำไส้ แต่มันพรากเอาพลังงาน ความแข็งแรง และความมั่นใจในร่างกายไปทีละน้อย บางคนเรียกมันว่า การหายไปอย่างเงียบๆของชีวิต และเมื่อคุณรู้ความจริงแล้วคำถามคือ จะรอให้โพลิปพรากสุขภาพไป หรือจะเริ่มป้องกันตั้งแต่วันนี้ เมื่อพูดถึงโพลิป หลายคนจะนึกถึงภาพในห้องส่องกล้อง หรือผลตรวจสุขภาพที่เต็มไปด้วยศัพท์ทางการแพทย์ แต่สิ่งที่เงียบและหนักที่สุด กลับไม่ใช่ก้อนเนื้อในลำไส้ มันคือความกลัวและความกังวล ที่ค่อยๆเกาะกินจิตใจผู้ป่วย คุณลองจินตนาการดูว่า วันหนึ่ง คุณถูกบอกว่ามีโพลิปที่อาจกลายเป็นมะเร็ง แม้มันยังเล็ก และไม่ก่ออาการ แต่ตั้งแต่วินาทีนั้น ความสงบในใจคุณหายไปทันที
ผู้ป่วยหลายคนที่ฉันดูแล ไม่ได้ทุกข์เพราะอาการทางกาย แต่เพราะความคิดวนเวียนว่า ฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า ความกลัวนี้ทำให้พวกเขานอนไม่หลับ กินอะไรก็ไม่อร่อย บางคนถึงขั้นไม่กล้าไปงานสังคม เพราะกลัวถูกถามเรื่องสุขภาพ หรือกลัวอาการกำเริบ ทั้งที่ในความจริง การตรวจพบโพลิปตั้งแต่เนิ่นๆ ถือเป็นโอกาสดีในการป้องกัน แต่ในใจผู้ป่วยกลับเต็มไปด้วยความกังวล ราวกับถูกตัดสินโทษไปแล้ว
และเมื่อความกังวลกินเวลานานเข้า มันจะกลายเป็นภาระทางอารมณ์ ผู้หญิงหลายคนเล่าว่า รู้สึกเหมือนตัวเองไม่สดใสอีกต่อไป ไม่มั่นใจในร่างกาย หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับคนรอบข้าง บางคนถึงขั้นเลี่ยงกระจก เพราะไม่อยากเห็นภาพตัวเองที่กำลังเผชิญกับโรค แม้มันยังไม่ใช่มะเร็ง แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนถูกพรากความสุขไปแล้ว คุณเห็นไหม พอลิปไม่ได้อยู่แค่ในร่างกาย แต่มันกัดกินความเป็นตัวเองด้วย
แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนจำไว้คือโพลิปไม่ได้หมายความว่าคุณหมดหวัง การตรวจพบคือสัญญาณให้เริ่มต้นดูแล มากกว่าเป็นคำพิพากษา ผู้ป่วยที่ยอมเผชิญและปรับชีวิตใหม่ มักจะค้นพบความมั่นใจกลับมาได้ ฉันเคยดูแลผู้หญิงวัย 62 ปี ที่เครียดหนักหลังถูกวินิจฉัย เธอร้องไห้หลายคืน แต่เมื่อเราให้ข้อมูลจริง วางแผนอาหาร และกำหนดการติดตาม เธอกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง และบอกกับฉันว่า ฉันรู้สึกเหมือนควบคุมชีวิตตัวเองได้อีกครั้ง
นี่คือแก่นสำคัญของเรื่องราว พอลิปอาจเริ่มจากก้อนเนื้อเล็กๆ ในลำไส้ แต่ผลกระทบลามไปถึงจิตใจ ทำให้คนคนหนึ่งสูญเสียความสุข ความมั่นใจ และความเป็นตัวเอง แต่ถ้าเรากล้าหันกลับมาเผชิญ กล้าที่จะดูแลตั้งแต่วันนี้ มันก็จะเปลี่ยนจากเงามืดที่คอยหลอกหลอน ให้กลายเป็นแรงผลักดัน ให้เรารักและใส่ใจตัวเองมากขึ้น คำถามคือ คุณอยากอยู่กับความกลัว หรือจะใช้มันเป็นพลังในการเริ่มต้นใหม่ หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าโพลิป มักคิดทันทีว่า นี่คือประตูที่พาไปสู่โรคร้าย แต่ความจริงแล้ว ร่างกายมนุษย์มีพลังอันน่าทึ่งในการซ่อมแซมตัวเอง คุณอาจแปลกใจที่รู้ว่า แม้หลังจากถูกวินิจฉัยว่าเป็นโพลิป หากเราเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและอาหารตั้งแต่วันนี้ โอกาสในการหยุดยั้งการเติบโต และฟื้นฟูสุขภาพลำไส้ก็ยังคงมีอยู่เสมอ คำถามคือ คุณจะเลือกมองมันเป็นคำพิพากษา หรือจะเห็นมันเป็นโอกาสครั้งที่สองของชีวิต
มีงานวิจัยจำนวนมากที่ยืนยันว่า การกินผักผลไม้ที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการนอนหลับที่เพียงพอ สามารถลดความเสี่ยงของโพลิปใหม่ได้จริง กลไกเบื้องหลังคือ การลดการอักเสบในลำไส้ เพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และปรับสมดุลของฮอร์โมน อินซูลิน รวมถึงจุลินทรีย์ในลำไส้ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้ต้องใช้ยาแพง หรือเทคโนโลยีซับซ้อน แต่มาจากการกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน เช่นเลือกผักตระกูลกะหล่ำแทนอาหารทอด เลือกเดิน 30 นาที แทนการนั่งเฉยๆ สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้คือกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูสุขภาพของลำไส้ครับ
และเมื่อผู้ป่วยเริ่มลงมือทำพลังใจของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด หลายคนเล่าว่ารู้สึกเหมือนตัวเองกลับมาควบคุมชีวิตได้อีกครั้ง จากที่เคยหมดหวัง คิดว่าต้องรอโรคพัฒนา กลับกลายเป็นมีกำลังใจที่จะปรับทุกมื้ออาหาร ทุกการเคลื่อนไหวให้เป็นยารักษา ตัวอย่างเช่น ผู้หญิงวัย 70 คนหนึ่งที่เปลี่ยนจากการกินข้าวขาวทุกวัน มาเป็นข้าวกล้องผสมควินัว เพิ่มผักผลไม้สด และเพียง 6 เดือน น้ำหนักเฉียบพลันลดลง การขับถ่ายดีขึ้น และการส่องกล้องครั้งถัดไปพบว่าไม่มีโพลิปใหม่เกิดขึ้นเลย เรื่องจริงเหล่านี้ตอกย้ำว่า ความพยายามไม่เคยสายเกินไป
สิ่งสำคัญที่อยากฝากคือ โพลิปไม่ได้ปิดประตูอนาคต ถ้าเราค้นพบมัน เราก็ยังมีสิทธิ์เลือกว่าจะปล่อยให้มันโต หรือจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อหยุดมันเสียแต่เนิ่นๆ ฉันเคยบอกผู้ป่วยเสมอว่า อย่าคิดว่าโพลิปคือบทจบของชีวิต แต่ให้มองว่ามันคือสัญญาณเตือนที่ทำให้เรามีโอกาสเขียนบทใหม่ให้กับตัวเอง คนที่ลงมือเปลี่ยนแปลงจริงจัง ไม่เพียงลำไส้จะแข็งแรงขึ้น แต่ยังมีพลังสดใสกลับคืนมาทั้งกายและใจ
ดังนั้นแม้โพลิปจะเป็นภัยเงียบ แต่มันก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกฟื้นชีวิตได้เช่นกัน ถ้าคุณเลือกลงมือเปลี่ยนแปลง ร่างกายจะตอบแทนคุณด้วยพลังงานใหม่ ความมั่นใจใหม่ และสุขภาพที่มั่นคงกว่าเดิม คุณจะยอมปล่อยให้มันพรากความหวังไป หรือจะใช้มันเป็นแรงผลักเพื่อสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันอีกครั้ง เมื่อมองย้อนกลับไปสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของโพลิปไม่ใช่เพียงก้อนเนื้อเล็กๆ ในลำไส้ แต่คือผลสะท้อนเงียบๆ ที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้หญิงและผู้ชายจำนวนมาก พวกเขาเลิกหัวเราะนานขึ้น เลิกทำกิจกรรมที่เคยชอบ เลิกวางแผนอนาคต เหมือนความสดใสถูกดูดหายไปอย่างช้าๆ จนเหลือเพียงเงาของตัวเอง คุณอาจไม่ทันสังเกตแต่ผลกระทบนี้จริงจังกว่าที่คิด
ฉันเคยนั่งตรงข้ามผู้ป่วยที่น้ำตาคลอ ไม่ใช่เพราะปวดท้องรุนแรง แต่เพราะพวกเขารู้สึก ฉันไม่รู้แล้วว่าตัวเองคือใคร หรือเหมือนชีวิตกำลังหายไปจากภายใน ความรู้สึกเหล่านี้รุนแรงยิ่งกว่าผลตรวจทางการแพทย์ใด ๆ เพราะมันสะท้อนการสูญเสียตัวตนและความมั่นใจ ซึ่งถ้าปล่อยให้ยืดเยื้อ ก็จะค่อยๆทำให้ทั้งสุขภาพกายและใจอ่อนล้าไปพร้อมๆกัน
และสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือ สังคมมักบอกเราว่า นี่คือความแก่ชรา ปกติแล้ว จนผู้ป่วยจำนวนมากยอมจำนน เชื่อว่าความอ่อนแรงและความเศร้าหมอง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความจริงไม่ใช่ ความเงียบ ความละเลยต่างหาก ที่พรากเอาความมีชีวิตชีวาไป ไม่ใช่วัยที่เพิ่มขึ้น
แต่ฉันก็เห็นด้านตรงข้ามด้วย ผู้หญิงวัย 80 ปีบางคนที่เพียงแค่เริ่มจากการวางมือบนหน้าอก แล้วหายใจลึกๆ ไม่กี่เดือนต่อมา เธอกลับมาหัวเราะดังขึ้น แต่งตัวด้วยสีสดใส และกล้ามองตัวเองในกระจกอย่างภาคภูมิใจ นี่คือหลักฐานว่าการเชื่อมโยงกับร่างกายอีกครั้ง แม้เพียงเล็กน้อย สามารถพลิกฟื้นชีวิตได้จริง ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่คือการกู้คืนความเป็นมนุษย์
ดังนั้นสิ่งที่เราเสียไปจากโพลิปไม่ใช่เพียงสุขภาพ แต่คือความมั่นใจ เสียงหัวเราะ และตัวตนของเรา แต่ข่าวดีคือ หากเราเลือกที่จะใส่ใจ ฟังเสียงร่างกาย และเริ่มลงมือดูแล ความสูญเสียนั้นก็สามารถพลิกกลับมาเป็นการคืนชีพของชีวิตได้อีกครั้ง คุณพร้อมหรือยังที่จะหยุดการสูญเสียเงียบๆ และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง ท้ายที่สุด โพลิปไม่ได้เป็นเพียงปัญหาทางการแพทย์ แต่มันคือสัญญาณเตือนให้เรากลับมาฟังเสียงภายในตัวเอง สังคมอาจบอกว่า หลังวัยกลางคน ความใกล้ชิด หรือการดูแลลำไส้ไม่สำคัญอีกต่อไป แต่ความจริงไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ความสง่างาม หากแต่เป็นการสูญเสียที่เจ็บปวด
ฉันอยากให้คุณจำไว้เสมอว่า ไม่มีวันเกิดใดที่ทำให้คุณหมดคุณค่า ไม่มีอายุใดที่พรากสิทธิ์ในการมีสุขภาพดีไปจากคุณ การกลับมาดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะผ่านอาหารที่ถูกต้อง การหายใจลึกๆ หรือการตรวจสอบสุขภาพเป็นประจำ คือการประกาศกับโลกว่า ฉันยังมีค่า และฉันยังสมควรได้รับความสุข
คำถามที่เหลืออยู่ก็คือ คุณพร้อมหรือยังที่จะหยุดเชื่อในข้ออ้างของสังคม แล้วหันกลับมารัก ฟัง และดูแลตัวเองอีกครั้ง เพื่อให้ทุกลมหายใจจากนี้เต็มไปด้วยพลังชีวิตที่แท้จริง ถ้าคุณยังนั่งฟังมาถึงตรงนี้ บางทีหัวใจของคุณอาจกำลังถามว่า แล้วฉันควรเริ่มจากตรงไหน คำตอบคือ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ วันนี้ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเปรียบเทียบใคร แค่ให้โอกาสตัวเองได้เชื่อมโยงกับร่างกายอีกครั้ง คุณสามารถเริ่มจากการเลือกอาหารที่อ่อนโยนต่อร่างกาย เพิ่มผักตระกูลกะหล่ำ ลดน้ำตาลและอาหารแปรรูป ฝึกขมิบกล้ามเนื้อเชิงกรานเพียงไม่กี่นาที หรือหายใจลึกๆ พร้อมวางมือบนท้องทุกเช้า การกระทำเล็กน้อยเหล่านี้ แม้ดูธรรมดา แต่สามารถสะสมเป็นพลังยิ่งใหญ่ ป้องกันโพลิปและมะเร็งลำไส้ได้จริง อย่าปล่อยให้ความเงียบพรากเอาความสุขไปจากคุณ ร่างกายของคุณยังรอการดูแล รอสัมผัสจากความรักและความอ่อนโยน และสิ่งที่คุณจะได้กลับคืนมา ไม่ใช่เพียงสุขภาพที่แข็งแรง แต่คือเสียงหัวเราะ ความมั่นใจ และการกลับมาเป็นคุณอีกครั้ง เหมือนสวนดอกไม้ที่แม้จะผ่านฤดูแล้ง หากได้รับน้ำเพียงเล็กน้อย ดอกไม้ก็ยังบานได้อีกครั้ง ร่างกายของผู้หญิงและผู้ชายก็เช่นกัน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หากได้รับการดูแล ความสดใสและความงดงามก็พร้อมจะผลิบานเสมอ ไม่มีวันไหนที่สายเกินไปสำหรับการกลับมารักและเห็นคุณค่าของตัวเอง ชีวิตไม่หมดค่า แค่คุณเลือกเริ่มต้นใหม่วันนี้